วันนี้เช้าวันที่ 9 มีนา 2565 นะครับ เราพามาดูต้นแอปเปิลนะครับ ต้นนี้คือสายพันธุ์แจ๊สนะครับ ได้จากกิ่งตอนนะครับ มาดูครับ เห็นสีขาวๆไหมครับ นะครับ เมื่อวานฝนมันตกนะครับ เพราะฉะนั้นดอกมันก็เลยอาจจะดูไม่ สวยเหมือน ตอนฝนไม่ตก แต่ว่ามันมี นะครับ มันมีดอกออกมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือผมเพิ่งตัดแต่งกิ่งที่มันดู แบบว่า ไม่มีกิ่งก้านแบบนี้ เพราะว่า ตัดแต่งกิ่งไปครับ พอตัดแต่งกิ่ง แล้วก็ลิดใบ ดอกมันก็มาเลยครับ นี่อย่างตัวนี้บานก่อนเพื่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ น่าจะไม่ติด ถ้ามันก้านสีเหลือง นี่ครับ อันนั้นก็มีนะครับ นี่ อันนี้ก็เพิ่งออกมา นะครับ อันนี้คือแจ๊สนะครับ อายุยังไม่ถึง2 ปีนะครับ